รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z TV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้น ร้านอาหารดังเมนูอร่อย และข่าวสารฮอตฮิตกับ A และ Z TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ นายช่างใหญ่อย่างพี่โอลิเวอร์เขาก็มีเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แต่จะเป็นเทคนิคอะไรนั้นไปแซดกับเขากันได้เลยค่ะ
Z Street.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแซ่สตรีขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุครับพี่ยุทธครับ
ครับ
ผมเนี่ยก็ขับนะ แล้วก็มิเตอร์หน้ารถใช่ไหมครับก็คือตรงบนหน้าปัดก็จะมีตัวเลขวิธีการว่าเราขับ
ครับ ครับ
ขนาดแบบนี้เราจะประหยัดน้ำมันเราขับแบบนี้เราถือว่าเปลืองน้ำมัน
ครับ ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีวิธีบ่งบอกยังไงหรือวิธีการสังเกตยังไงง่ายๆครับที่ว่าเราจะ
ครับ ผมขอยกตัวอย่างจากรถรุ่นนี้แล้วกันนะครับก็หมายความว่าถ้าเราขับรถเนี่ยนะครับที่ตัวสวิตช์เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาสวิตช์เปิดไฟหน้าจะมีปุ่มกดอยู่
ครับ ครับ
นะครับถ้าเรากดปุ่มที่ปลายตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีลักษณะของเขียนว่าตัว I information ก็คือเราจะสามารถเช็คได้นะครับว่า รถยนต์เนี่ยมีไมล์สะสมตั้งแต่รถใหม่ป้ายแดงนะครับ
ครับ
จะขึ้นคำว่า ODO ก็คือ odometer เนี่ยวิ่งไปแล้วกี่กิโลเมตรจะมีลักษณะตัวทริประยะทางย่อยทริป
ครับ
A นะครับว่ากดเซตศูนย์น้ำมันเต็มถังไปได้กี่กิโลเมตรเป็นต้นนะครับจุดต่อไปคือการที่เราจะปรับตั้งค่านะครับแล้วก็ไปเลือกในส่วนของการตั้งค่าโดยทุกวันนี้นะครับเราสามารถปรับตั้งค่าให้ใหม่ได้อย่างเช่นนะครับถ้าเราชอบก็จะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษให้เลือกแล้วก็การปรับตั้งค่าตรงนี้อย่างเช่นถ้าเราอยากจะเช็คว่าอุณหภูมิภายนอกห้องโดยสารกี่องศาก็เลือกเป็นเซลเซียสก็ได้ฟาเรนไฮต์ก็ได้
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีในหมวดของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ผมก็จะว่าคนไทยเองอาจจะคุ้นเคยอย่างเช่นนะครับมันจะมีค่าของกิโลเมตรต่อลิตรกี่ลิตรต่อ100กิโลแล้วก็เป็นไมล์ต่อแกลลอนนะครับคนไทยส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกเป็นแบบค่าสำเร็จแล้วก็คือกิโลเมตรต่อลิตร
ครับ ครับ
การปรับตั้งค่าที่ว่านี่คือมันจะมีขึ้นที่หน้าจอนะครับว่าถ้าเราเป็นโหมดภาษาอังกฤษเขาขึ้นว่า INST หรือ Instant มันเป็นการรายงานอัตราสิ้นเปลืองขณะขับขี่ทันทีนะครับแล้วก็จะมีค่าเฉลี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษว่า
ครับ
average AVG
ครับ
ก็จะสังเกตนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการขับรถมากขึ้นถ้าเป็นตัวที่รายงานผลขณะขับทันทีก็จะเรียนให้ทราบนี้ครับว่าช่วงออกตัวได้เกียร์ต้นๆจะเป็นเกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์ธรรมดา ช่วงเกียร์1เกียร์2อัตราสิ้นเปลืองนั้นได้ตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำ
ครับ
อัตราประหยัดน้ำมันคือค่อนข้างต่ำ
ครับ
ตัวเลขอาจจะโชว์แค่ประมาณ 1.5 2.3 2.8 กิโลเมตรต่อลิตรเป็นต้น
ครับ
แต่ถ้าขึ้นไปที่ความเร็วเพิ่มขึ้นเกียร์สูงขึ้นอัตราประหยัดก็จะต่างขึ้นไปถ้าเราใช้มิเตอร์ที่หน้าปัดฝึกเป็นการเล็งเป็นช่วงนะครับแล้วก็กะเกณฑ์กับน้ำหนักคันเร่งเป็นช่วง ก็จะเป็นการปรับพฤติกรรมตัวเองครับให้ขับได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นอัตราเร่งก็ได้โอเคน้ำมันก็จะประหยัดไปด้วย
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมิเตอร์ที่ว่านะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถใช้การมองแล้วก็ใช้การปรับตั้งค่าเพื่อที่จะบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองรายงานทันทีกับค่าเฉลี่ยที่เราตั้งเซตศูนย์นั้นค่อยๆขยับขึ้นตามไงบ้าง
ครับ
นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญผมว่านะครับคุณผู้ชมครับอย่าขับไปแล้วกดไป
ครับ
อันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง
ครับในรถรุ่นนี้ปรับตั้งค่าขณะขับไม่ได้ครับก็หมายความว่าจะต้องจอดก่อน
โอ้งั้นยิ่งดี ต้องจอดอย่างเดียว
แล้วก็เลือกครับต้องเลือกให้เรียบร้อยก่อนค่อยขับออกไป
ครับ
ถ้าเราขับไปกดปุ่มไปเนี่ยนะครับมันคือแค่เปลี่ยนหน้าจอเฉยๆแต่ถ้าเราจะปรับตั้งค่าไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่ารถยนต์ต้องหยุดก่อน
แต่ไม่ได้ทำรายละเอียด เราก็ทราบแล้วครับคุณผู้ชมครับว่าเรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันเรื่องของหน้ารถเราเนี่ยมีตัวเลขอะไรอีกมากมายนั่นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากก็เรียกว่าต้องไปศึกษากันให้ดี
ครับ ครับก็คืออยากให้รู้จักวิธีการใช้อย่างถูกต้องแล้วก็นำไปสู่ภาคปฏิบัติที่ทำให้ขับได้อย่างประหยัดน้ำมันขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วยครับ
ครับในสัปดาห์หน้าครับ Z Street ครับยังไร้ประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุเราสองคนยังมีเรื่องราวดีๆมานำเสนออีกมากมายต้องติดตามกันให้ดีสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu X Series My Speed in Red
ZTV ZTV.
ช่วงนี้นะคะน้องออมก็มาพร้อมกับเมนูของหวานอร่อยๆแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นเอรับรองเลยนะคะ ว่าถูกปากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ไปชิมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่เอมากๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านกาแฟนะคะ จิบชาจิบกาแฟเพลินๆพร้อมกับทานขนมหวานอร่อยๆต้องบอกว่ามาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ Portobello นั่นเอง ซึ่งร้านนี้นะคะเกิดจากการที่กลุ่มเพื่อนซี้กลุ่มหนึ่งนะคะที่เรียนอยู่ด้วยกันที่อังกฤษเนี่ยเขามีความตั้งใจอยากที่จะเปิดร้านร้านหนึ่งขึ้นมานะคะเป็นเหมือนโชว์รูมในการขายเฟอร์นิเจอร์แล้วก็การตกแต่งดีไซน์ แต่เขามีการเพิ่มในเรื่องของอาหารรวมไปถึงเครื่องดื่มเข้ามาด้วยค่ะ อาหารที่นี่เนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้ว แต่ของหวานเขาก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะ เพราะฉะนั้นของหวานทั้งหน้าทั้งหมดนี้นะคะ ทั้ง 3 จานด้วยกันเดี๋ยวจะมาลองชิมกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็น signature ทุกจานเลยนะคะ เริ่มกันที่จานแรกกันเลยดีกว่ากับบลูเบอรี่ลาเวนเดอร์เค้กค่ะ จานนี้เขายังเสิร์ฟคู่กับไอศกรีมบลูเบอรี่ด้วย ขนมหวานที่นี่ของเขาทั้งหมดนะคะ จะเป็นแบบ homemade หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติน่าจะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยค่ะ เนื้อเค้กเนี่ยนุ่มมากๆ แล้วก็เข้ากันกับไส้นะคะ ส่วนครีมด้านบนเนี่ยก็หอมนุ่มละมุนลิ้นแบบพอดีพอดี ไม่หวานจนเกินไป รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆ แต่ถ้าใครนะคะที่ชอบแยมแบบเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีแยมวางคู่มาข้างๆให้ด้วยค่ะ จากที่เรานะคะได้ลองชิมของหวานจานแรกไปเป็นที่เรียบร้อย ขยับมาที่จานนี้กันบ้างดีกว่านะคะ กับ Summer Fruit Crepe นั่นเอง มาเขาจะเสิร์ฟคู่กันนะคะ มีทั้งไอศครีมวานิลา จะมีผลไม้ด้วยค่ะ เหมาะกับคำว่า summer จริงๆ เพราะว่านี่จะมีลูกพีชด้วยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะรสชาติที่ต้องบอกว่าเข้ากันดีมากๆเลยค่ะว่าจะเป็นทั้งรสชาติของผลไม้นะคะทานคู่กับไอศครีมแล้วก็เครปหอมๆเนี่ยใครที่ชอบทานของหวานอยู่แล้วต้องบอกว่ามาทานที่ร้านนี้นะคะฟินเวอร์แน่นอนของหวานจานสุดท้ายค่ะสโคนนั่นเองสไตล์อังกฤษแท้ๆเลยนะคะสโคนที่นี่นะคะเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับนี่ค่ะด้านล่างแยม 3 รสชาตินะคะ จะมีบลูเบอรี่สตรอเบอรี่แล้วก็คอตเทจครีมนั่นเองนะคะหลังจากเรานะคะรับประทานของหวานกันไปเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาล้างปากกันด้วยน้ำชาสักนิดนึงค่ะ ซึ่งชานี้นะคะมีชื่อว่า Rose with French Vanilla Hot Tea นั่นเองค่ะกลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองดื่มดูหน่อยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบรับประทานของหวานแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับร้าน Portobello นะคะมีหลายเมนูให้เลือกนะคะ สามารถเลือกทานกันได้ตามใจชอบเลยค่ะ และถ้าใครที่อยากจะเดินทางมาร้านนี้นะคะ การเดินทางง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะอยู่ที่ถนนเส้นเกษตรนวมินทร์ค่ะ ตั้งอยู่ในซอยประเสริฐมนุกิจ 22 นะคะ เข้าซอยมานิดเดียวเท่านั้นค่ะ ร้านก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ยังไงก็ตามลองมาชิมกันนะคะสำหรับครั้งหน้านะคะออมจะพาไปรับประทานอาหารหรือว่าไปชิมเมนูจานเด็ดที่ไหนนะคะ ติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้า Z News มารออยู่แล้ว อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
Z TV Z TV.
ท้ายรายการแบบนี้นะคะ เอก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาฝากคุณผู้ชมในช่วง Z News จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Z News.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์อยู่ในงาน Mercedes Cool Boys Club CLS Lunch Party ที่จัดขึ้นโดยบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด เพื่อเปิดตัวยนตรกรรมหรูเหนือระดับ The New Generation CLS ที่มาคราวนี้นะคะ มาพร้อมกับการปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณไมเคิลเกรเวประธานบริหารบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและก็เซเลบริตี้มากมายเลยนะคะ ไฮไลท์ที่สำคัญของวันนี้ The New Generation CLS ทั้ง 2 ตัวนะคะ ก็คือ CLS Coupe และ CLS Shooting Brake ซึ่งผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตไว้อย่างลงตัวค่ะ The New Generation CLS เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นของบริษัทที่จะพัฒนายนตรกรรมหรูเหนือระดับ เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่ทันสมัยและก็มีสไตล์ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีความทันสมัยและก็ลงตัวเหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างเราค่ะ
ก็งานนี้นะคะ มีรถสวยดูดีมีสไตล์สำหรับ New Generation
ภายในงานนะคะจะได้สัมผัสบรรยากาศที่สนุกสนานในการใช้ชีวิต สะท้อนเสน่ห์อันน่าหลงใหลผ่านความทันสมัยและมีสไตล์ และนอกจากนี้ยังมีแฟชั่นโชว์สุดอลังการจาก Troupe Gallery ซึ่งได้รับเกียรติจาก Miss Thailand Universe ประจำปี 2014 มาร่วมเดินในชุด finale ด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากวง ETC แล้วก็ DJ Party ที่มาสร้างความบันเทิงแบบสุด cool ไปเลยละค่ะ งานในวันนี้นะคะ สะท้อนคุณค่าของแบรนด์ด้านความหลงใหลและความสมบูรณ์แบบ เป็นที่ประทับใจของทุกๆคนมากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทย จำกัด
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมเรดิสันสวีทกรุงเทพสุขุมวิทสวัสดีค่ะ